สั่งออนไลน์กับโอนะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอให้ลูกค้าโอนเงินเข้าโชว์รูมนะคะ ทุกบาททุกสตางค์เลย ไม่ต้องมาโอนผ่านโอนะคะลูกค้าต้องการมากๆ อยากได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แบบนี้สวยๆแบบนี้โอก็แถมเป็นยาง otani ให้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นยาง เอ ที ค่ะ ยางคอนเทรน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one ค่ะ มาพบโออย่างนี้นะคะ โอก็มีรถมารีวิวให้กับลูกค้าทุกๆท่านชมอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็จะเป็นรถรุ่น XLT นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์ออโต้ค่ะ ราคาขายอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะสำหรับเกียร์ manual นะคะ หรือว่าเกียร์ธรรมดา ราคาขายอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ XLT ของเราจะมาด้วยเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลเนาะ แล้วก็มีสีทั้งหมด ห้า สีนะคะ มีสีขาว สีดำ สีเทาดำ สีบรอนซ์ แล้วก็สีน้ำเงินด้านหลังโอนี่ค่ะ คันนี้นะคะมีการเพิ่มแพ็กเกจด้วยนะคะ รุ่น XLT ของเราสามารถเพิ่มแพ็กเกจได้ ก็คือเพิ่มออปชันในเรื่องของการช่วยการขับขี่นั่นเองนะคะ ความปลอดภัยเนาะ ในรุ่นของตัว XLT เกียร์ออโต้จะเพิ่ม สามหมื่น นะคะ ส่วน manual จะเพิ่ม สี่หมื่น ค่ะ เดี๋ยวโอพาชมเนาะว่าคันนี้ตกแต่งอะไรบ้าง มาเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าก็สั่งตรงจากราชบุรีเลยนะคะ ลูกค้าสั่งออนไลน์ค่ะ สั่งออนไลน์กับโอนะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอให้ลูกค้าโอนเงินเข้าโชว์รูมนะคะ ทุกบาททุกสตางค์เลย ไม่ต้องมาโอนผ่านโอนะคะ โอนเข้าผ่านบริษัทเลยนะคะ จองออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอก็ขับไปส่งลูกค้าถึงที่เลยค่ะสำหรับคันนี้ลูกค้าก็สั่งแต่งนะคะ ก็จะเป็นสไตล์เรียบๆนะคะ สวยๆดุๆแบบนี้นะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าด้วยค่ะ ลูกค้าเน้นเลยว่าเปลี่ยนกระจังหน้าให้พี่ด้วยนะคะโอก็เลยเปลี่ยนกระจังหน้าให้ค่ะ แถมไปเลยนะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ F O R D ก็สีดำด้านเป็นแบบนูนแบบสามมิตินั่นเองนะคะ ส่วนไฟจิ๋วสามจุดนี้นะคะ โอก็มีให้เลือกระหว่างสีส้มกับสีขาวนั่นเองเนาะ คันนี้ลูกค้าโอก็เลือกเป็นสีขาวมาค่ะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าก็สั่งจองแบบที่เพิ่มแพ็กเกจนะคะ ก็เพิ่มขึ้นมา สามหมื่น บาท ในส่วนของเพิ่มแพ็กเกจจากโรงงานนะคะ จาก Ford เรานะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้ที่เพิ่มแพ็กเกจขึ้นมา สามหมื่น ลูกค้าจะได้สัญญาณเตือนระยะจอดด้านหน้าและด้านหลังก็คือเป็นเซ็นเซอร์นั่นเองนะคะ ในส่วนไฟค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะได้ระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนั่นเอง ตัวเปิดปิดไฟหน้ามีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นการเปิดปิดไฟสูงค่ะ อัจฉริยะนั่นเอง แล้วก็โอก็แถมตัวครอบไฟหน้าให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ ตัวนี้เลยอ่าครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ สามหมื่น ได้ตัวเซ็นเซอร์หน้าไปแล้วนะคะ แล้วก็เปิดปิดไฟสูงแล้วเนาะมีอีกนะคะ ก็คือระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ แล้วก็ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง สามหมื่น ลูกค้าจะได้อย่างที่โอแจ้งไปเลยนะคะ ในจุดนี้เนาะสำหรับด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เพราะว่าลูกค้าเปลี่ยนแค่กระจังหน้านะคะ แล้วก็โอก็แถมชุดครอบไปด้วยเลย มาดูด้านข้างกันต่อเลยค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ไม่อยากยกนะคะสองนิ้วอยากรับรถเดิมๆใส่แม็กที่ใส่ได้พอดีเลย แนะนำเป็นขอบ สิบแปด นี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะขอบ สิบแปด ค่ะโอก็แถมเป็นยาง otani ให้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นยาง เอ ที ค่ะยาง all terrain หน้ายางตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด นั่นเอง ตัวนี้จะเป็นขอบ สิบแปด ค่ะ ไม่ได้ทำการยกนะคะ อันนี้คือส่วนสูงของรถเดิมๆเลยนะคะ ที่มาจากโรงงานนะคะ แล้วก็โอก็แถมตัวซุ้มล้อให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะ ซุ้มล้อแบบที่ลูกค้าเห็นแบบเรียบๆแบบนี้ไม่มีหมุด ตัวนี้ก็คือซุ้มล้อแบบเรียบสีดำด้านนะคะ ขนาดอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนั่นเอง ในส่วนของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ของเรานะคะ ก็มาแบบ Push Start แล้วนะคะ แล้วก็เป็น Smart Keyless แล้วนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถถ้ามีกุญแจอยู่ในระยะนะคะ ลูกค้าก็สามารถเปิดล็อกได้เลยนะคะ หรือว่าจะล็อกรถก็แค่แตะตรงนี้เองนะคะ ในส่วนของตัวกันสาดนะคะ แล้วก็เบ้ารองมือตรงนี้โอก็แถมให้ลูกค้าไปด้วยเลยนะคะ จุดนี้ ในส่วนของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ของเรานะคะ ก็มาพร้อมกับตัวเหยียบกระบะท้ายนะคะนี่เลยเนาะ อันนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ อันนี้ก็สามารถขึ้นท้ายกระบะแบบนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนนี้นะคะโอก็แถมตัวไฟท้ายให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะไฟท้ายตัวนี้เป็นที่ต้องการของลูกค้ามากๆเลยนะคะ ลูกค้าต้องการมากๆ อยากได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แบบนี้สวยๆแบบนี้เหมือน Wildtrak เลยนะคะ โอก็จัดให้ค่ะ อันนี้ก็แถมให้ลูกค้าไปเลยนะคะ ในส่วนของฝาท้ายนะคะ นี่คือฝาท้ายเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ ในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล ที ทุกรุ่นนะคะจะมีตัว เอ็กซ์ แอล ที Acrylic นะคะ โชว์ติดตรงนี้นะคะ Wildtrak ก็จะมีนะคะ ตัวสปอร์ตก็จะมีนะคะ ในส่วนของตัว กันชนท้ายนะคะ ตัวนี้เราก็จะทำเป็นสีเดียวกับสีตัวรถเลยนะคะ นี่ก็มาจากโรงงานเลยนะคะ ด้านท้ายไม่ได้ตกแต่งอะไรแต่ว่าสวยสุดๆไปเลยค่ะ เปลี่ยนแค่ไฟท้ายก็ดูหรูแล้วนะคะ ในส่วนของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ของเรานะคะ ระบบที่ติดตัวมากับตัวรถเลยนะคะ ก็จะเป็นระบบควบคุมความเร็วนะคะ หรือว่า Cruise Control นั่นเอง ระบบช่วยการออกตัวในที่ลาดชัน อันนี้ก็ติดมาเลยนะคะ แล้วก็มีระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรกด้วยนะคะ อี บี ดี นั่นเอง ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้จะมีระบบควบคุมเสถียรภาพในการทรงตัว อี เอส พี
ค่ะ และก็ระบบป้องกันล้อหมุน อันนี้เราก็ติดตั้งมาตั้งแต่โรงงานเลยนะคะ แล้วก็มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ เหมือนรุ่นก่อนนี้เลย มีกล้องถอยจอดด้วยนะคะ รุ่นนี้แล้วก็มีทัชสกรีนนะคะ จอขนาด สิบ นิ้วของเรานี่เองค่ะ ตัวนี้ฮือฮามากๆเลยนะคะ สวยหรูดูแพงค่ะ แล้วก็ที่โอชอบแบบส่วนตัวเลยนะคะ นั่นก็คือแท่นชาร์จแบบไร้สายนั่นเองนะคะ นั่นก็คือ wireless charge นั่นเอง ตัว wireless charge ของโอนะคะ จะรองรับนะคะ โทรศัพท์ได้ไม่ทุกรุ่นเนาะ จะมีบางรุ่นนะคะที่ไม่มีตัว wireless charge อะค่ะแต่ยังชาร์จไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกที่มีอยู่แล้วค่ะ อันนี้ชาร์จได้สบายเลยแค่วางนะคะ ให้ถูกตำแหน่งก็ชาร์จได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวรอบคันนะคะ คันนี้เนาะเป็นรุ่น Ranger xlt ค่ะ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นั่นเอง คันนี้เพิ่มแพ็คด้วยนะคะ 30,000 บาทค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชอบสไตล์การแต่งรถของโอนะคะ สามารถแคปรูปทักหาโอได้เลยนะคะ หรือว่าดูคลิปกันก่อนของโอก็ได้นะคะ และถ้าชอบนะคะ ก็แคปรูปทักหาโอได้เลย เดี๋ยวโอจะทิ้งช่องทางไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะ โอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะจะโอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ